เฮลั่น ก้อยตูน ประกาศข่าวดีกลางดึกทายาทคนที่สองมาแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของก้อย รัชวิน และตูน อธิวรา หรือตูนบอดี้สแลมที่ตอนนี้นั้นมีลูกชายอย่างน้องทะเลมาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับทั้งคู่ โดยก็ต้องบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ทั้งก้อยและตูนนั้นก็หลงลูกชายน้องทะเลแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ จนทำเอาหลายคนนั้นเชียร์ให้มีลูกคนที่สองเร็วๆ และล่าสุดเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับก้อย รัชวินและก็ตูนด้วยล่ะค่ะ ตอนนี้ท้องลูกคนที่สองแล้ว โดยด้านก้อย รัชวินนั้นได้ประกาศกลางดึก พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า สองขีดไม่ใช่โควิดแล้วค่ะ รอกันมาหลายเดือน หวังว่าของขวัญวันเกิดชิ้นนี้จะถูกใจพ่อๆนะคะ รักที่สุด ทะเลจะมีน้องแล้วครับ คลิปโมเมนต์ตอนบอกพ่อๆจะตามมาเร็วๆนี้ ยังไงก็ร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ